สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิว ฟองน้ำนาโนนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าฟองน้ำมหัศจรรย์นะครับ ไอตัวฟองน้ำนาโนหรือฟองน้ำมหัศจรรย์ตัวนี้นะครับ มันออกแบบมาในลักษณะของ เรียกง่ายๆว่า ยางลบ ผสมกระดาษทรายนะครับเขาเรียกมันว่าเป็นพลาสติกเมลานินนะครับเป็นเม็ดพลาสติกที่เอามาทำ ผ่านกระบวนการพิเศษเพื่อให้มันเป็น ฟองน้ำนาโนนะครับลักษณะมันคล้ายๆฟองน้ำแต่จริงๆแล้วถ้าพูดง่ายๆมันก็คือกระดาษทรายนั่นเองนะครับกระดาษทรายหรือยางลบนั่นเองนะครับ มันจึงมีคุณสมบัติในการกำจัดสิ่งสกปรกต่างๆนะครับ ออกมาจากเครื่องใช้ในบ้านของเรานะครับ แล้วข้อระวังของมันเนี่ยก็คืออย่าไปใช้กับของที่ มีความเงาวาว ของที่เราต้องการจะรักษาความเงาความวาวเอาไว้ เพราะมันจะทำให้ผิวเคลือบที่วาวที่มันนั้นน่ะ สูญเสียไปนะครับ ขัดหม้ออย่างนี้โอเคนะครับขัดหม้อขัด พื้นห้องน้ำพื้นอะไรก็พอได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันดูว่ามันใช้ได้จริงไหมนะครับไอ้ ฟองน้ำนาโนหรือฟองน้ำมหัศจรรย์ตัวเนี้ยวิธีการใช้งานก็คือเอาไปชุบน้ำนะครับชุบน้ำห้ามบิดห้ามบีบนะครับใช้วิธีการกด กดกดนะครับกดให้มันหมาดๆนะครับแล้วก็สามารถเอาไปถูเอาไปอะไรกับเครื่องใช้ของเราได้เลย เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันนะครับว่ามัน จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่กับฟองน้ำนาโนตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือคราบสกปรกของอ่างล้างจานนะครับสแตนเลสใครบอกว่าไม่เป็นสนิม นะครับสแตนเลสเป็นสนิมนะครับข้างบนนะครับก็จะมีคราบ ที่ติดอยู่กับกระเบื้องผนังนะครับ สแตนเลส304สแตนเลสอะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าไม่เป็นสนิมเนี่ยมันไม่จริงนะครับมันอยู่ที่อาจจะอยู่ที่วัสดุด้วยแล้วก็อยู่ที่ คุณภาพของน้ำประปาที่เราใช้ด้วยนะครับ พอชุบน้ำเข้าไปแล้วนะครับไอ้ก้อนเนี้ย จะหนัก จะมีความหนัก นะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้บีบเอาน้ำออกนะครับนี่ผมบีบเอาน้ำออก บีบเอาน้ำออกเข้าไปนะครับ แล้วเรามาลองถูกันดู ถูในซอก ถู นี่นะครับก็พยายามถูเต็มที่แล้วนะครับออกแรงก็ออก ไม่เห็นเหมือนในโฆษณานะครับ ไม่มีเลยนะครับไม่เหมือนในโฆษณาเลยครับ นี่นะครับ ถูยังไงก็ไม่ออก ออกบ้างอ่ะเม็ดเม็ดเล็กๆน้อยๆอ่ะ โอ้โห ไอตัวนี้มันจะใช้ไปแล้วก็หมดไปนะครับไอฟองน้ำตัวนี้มันจะเริ่มบางลงบางลงเล็กลงเล็กลงนะครับ ขาดแล้วครับ ขาดแล้ว ซื้อมาทิ้งแท้ๆ ฟองน้ำตัวนี้ราคา อันละ2 บาทนะครับอันละ2 บาทนะก็เก็บเอาไว้ใช้ล้างจานก็แล้วกันนะครับล้างแล้วทิ้งไป ล้างจานก็พอได้นะครับจานเราไม่ได้ ต้องการความมันวาวอะไรมากมายนะครับ นี่นะครับไม่ได้เรื่องเลยนะครับ ฟองน้ำนาโนฟองน้ำมหัศจรรย์ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับซื้อมา อันละ2 บาทยังเสียดายเลยนะครับ เอาละแต่ว่าฟองน้ำล้างจานธรรมดามันก็อันละ2 บาทเหมือนกันนะครับก็ ถือว่าซื้อประสบการณ์นะครับ อันนี้ก็ถ้าใคร สนใจอยากจะลองทดสอบก็ลองหาซื้อไปใช้กันดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ